ครับขบวน260นะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับ กับเครื่องกั้นลงครับ ครับลงครับสองฝั่ง จะเป็น Alsthom นะครับรถจักร เดี๋ยวมาดูหมายเลขครับมาแล้ว
สคร260อู่ทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
ครับโอ้โหเร่งควันมาเลยครับ โอ้ยควันดำแล้วครับ อาจจะเป็น CC02 ครับ ควันขโมงมาอย่างนี้ โอ้ สุดยอดครับ CC02 โอ้โหควันดำขโมง ยอดเลยครับเร่งไปอย่างแรง เครื่องเดิมครับฟิวซิก